สวัสดีครับ Siamsport YouTube Channel นะครับ ขอพาท่านผู้ชมมาที่ Thunderdome Stadium นะครับ ชมการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนกรมพลศึกษารุ่นอายุ สิบสี่ ปีประเภทกนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นเกมในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบ แปด ทีม เดินหน้าเข้าสู่คู่ที่ สาม แล้วนะครับ วันนี้ครับ เทพศิรินทร์จะพบกับสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ เกมเริ่มครับสวนกุหลาบได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับ แล้วดูครับไม่แม่น แต่ว่ายังได้ต่อที่ศิลสิทธิ์ครับเทพศิรินทร์ให้มา ชิงเหลี่ยมเล่นชิงเหลี่ยมเล่นแล้วมีโอกาสลุยของอาชาวินฮู้ได้จบบอลสุดท้ายไปโดนเท้าของวสวัสดิ์นะครับ ได้เป็นเตะมุมเทพศิรินทร์
อ่ะเล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลย
สายของปองคุณเปิดชกชกลูกนี้ ผู้สินป่าแล้วครับ จังหวะเล่นเนี่ยไปทำฟาวล์พศวัสดิ์นะครับ พิรวิทย์หยอดมาอีกรอบหนึ่งได้แล้วครับ ตรงนี้ได้แล้วครับ ตั้งปณิธานเข้าขวาขวาลองซัด ข้ามคานออกไปโอ้ได้จ่อแล้วครับ ตั้งปณิธาน ดูครับ จับบอลแรกแล้วยิงยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับ ข้ามคานออกไปเยอะเลยนะครับ บอลเปิดมาถึงตรงนี้ ข้ามคานออกไปครับ ดูครับหม่งลูกนี้ข้ามคานออกไป ศิลสิทธิ์ เป็นขวาของศิลสิทธิ์เปิดออกหลังไปเลยครับ แล้วผู้สินก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับเทพศิรินทร์ยังเสมอกับสวนกุหลาบอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ มาครับปองคุณนาวีวงศ์ตัดเข้ามาตรงกลางปล่อยให้เพื่อนเล่นหาเหลี่ยมยิงอยู่ของอาชวินแล้วบอลย้อยฮู้ฮู้ไปชนคานพยายามที่จะซ้ำก็ถูกเคลียร์ทิ้งไปได้โดยพานุพงศ์ บอลยังไม่ออกเลยครับ ดูครับจังหวะลุยของอาชวินครับ เกือบเสียบสามเหลี่ยมเลยครับบังได้ดีเลยครับภัทรดนัย บอลขึ้นขวาครับทางฝั่งของศิลสิทธิ์แล้วหยอดมาจับบอลนี้ตรงนี้แล้วพยายามที่จะตามเล่น หลุดการครอบครองการเล่นไปแล้วนะครับเราไปทำฟาวล์ด้วย ดูครับเก็บบอลตรงนี้เนี่ยสไลด์มาปะทะกันนะครับ จับบอลยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจังหวะเล่นลูกนี้ เกมสวนของสวนกุหลาบมาแล้วครับขึ้นซ้ายทางฝั่งของอูโก้จิรพลอูโก้มาครับอูโก้จิรพลพยายามเปิดเปิดมาแล้วได้มงตรงนี้ โดนเหลี่ยมไม่ดีครับวังมน ดูครับตะลุยเดี่ยวเลยครับอูโก้ แล้วหยอดเข้ามาเนี่ยมงไม่ดีด้วยครับ แล้ว ผู้ตัดสินก็เป่า จบเกมเลยครับ เทพศิรินทร์เสมอกับสวนกุหลาบวิทยาลัยไป ศูนย์ศูนย์ นะครับเกมรอบก่อนรองชนะเลิศ เอาครับมาลุ้นลูกแรกของเทพศิรินทร์ ยิงลูกนี้เข้าไปนิ่มๆครับจากศิลาครับ นำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ สอยเท้าแล้วยิงลูกนี้เข้าไปครับตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง ครับพิธีกร ตีเสมอให้กับสวนกุหลาบได้ครับ ปองคุณ ซ้ายของปองคุณติดเซฟครับไม่ผ่านมือพศวัตรไม่เข้านะครับลูกยิงของปองคุณ พานุพงศ์ขยับยิงลูกนี้เข้าไปครับสองประตูต่อหนึ่งครับสวนกุหลาบนำแล้วครับ ธนดล ขยับแล้วครับแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยครับตามตีเสมอเป็น สองสอง ครับแต่ว่ายิงเยอะกว่าหนึ่งคนนะครับทางฝั่งของเทพศิรินทร์ กองกลางของสวนกุหลาบนะครับ ยิงด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยครับ สามคนเข้าสาม สามลูกเลยนะครับนำ สามสอง ครับสวนกุหลาบ แล้วซัดขวาตรงนี้ เบียดเสาเข้าไปแบบมีเสียวเลยครับ ธนการ ขวาของธนการง่ายๆเหมือนกันครับ สี่สาม ครับต้องเข้านะครับ แล้วสี่สิทธิ์ซัดลูกนี้เข้าไปครับตีเสมอได้สำเร็จเป็น สี่สี่ ครับ วังมนนามราช ขยับ แล้วยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปโอ้โหเสมอ สี่สี่ ต้องไปดวลกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ ทำสมาธิอยู่เลยครับ แล้ว กดลูกนี้เรียบร้อยครับเป็น ห้าสี่ ครับเทพศิรินทร์ อายเรศวร ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอได้สำเร็จครับเป็นห้าประตูต่อห้าครับ เอาครับผู้สินให้สัญญาแล้วครับพิชยุทธ ขยับของพิชยุทธยิงลูกนี้เสียบเสาเข้าไปครับ เอาครับสุพนัท ขยับของสุพนัทซัดลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับตีเสมอได้สำเร็จเป็น หกหก แล้วครับ ยิงเพื่อให้ทีมขึ้นนำและกดดันสวนกุหลาบอีกครั้งหนึ่งครับ ซัดขวาตรงนี้ เข้าไปเรียบร้อยเลยครับ อูโก้ ยืน ทำสมาธิหน่อยครับ แล้วอูโก้ขยับยิงลูกนี้เข้าไปแบบนิ่มๆเหมือนกันครับตีเสมอได้สำเร็จ กนกพลซัดลูกนี้ บอลเบียดเสาเข้าไป จินพัฒน์ยิงเข้าไปเหมือนกันนะครับตีเสมอได้สำเร็จนะครับ แปดต่อแปดนะครับ ขยับแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเหมือนกันนะครับ หมายเลขสองนะครับ เป็นภัทรพงศ์นะครับที่ยิงเข้าไป ยิงลูกนี้ ชวนกรซัดลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับ ยิงเพื่อตีเสมอให้ได้ก่อนนะครับ แล้วยิงลูกนี้เข้าไปเหมือนกันโอ้โห แล้วซัดลูกนี้เข้าไปครับเป็นสิบสองนะครับขออภัยครับ ศิละบุญเอี่ยมนะครับยิงเข้าไป ขยับนิด คล้ายๆลูกแรกที่ยิงเลยนะครับพิยากร แล้ววิ่งมาซัดตรงนี้เข้าไปไม่เหลือเหมือนกันนะครับ ธนดล ดวลกับพศวัตร แล้วซัดลูกนี้ก็ เรียบร้อยเหมือนกันนะครับยิงได้แรงและคมจริงๆครับ มาลุ้นจังหวะนี้ของพานุพงศ์กันครับพานุพงศ์เที่ยงโยธา ขยับยึกอยู่หน่อยแล้วยิงไป ขมเหมือนกันนะครับ ศิลสิทธิ์ ด่วนกับพศวัตรเซฟได้ ไม่เข้าด้วยครับ ได้ลุ้นเลยครับสวนกุหลาบ แล้วซัดลูกนี้เข้าไปเรียบร้อยครับ ลูกจบของบุญยวีบุญดีนะครับ ช่วยทีมเอาชนะ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับ วัดทองสำริดนะครับ ในเวลานี้เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะ เป็นการโดนจุดโทษสวนกุหลาบเอาชนะไป สิบสามต่อสิบสอง นะครับ